murrahfarm ฟาร์มควายนมแห่งแรกของประเทศไทย ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2546 ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณรัญจวนเฮงตระกูลศิลป์ โดยมีเป้าหมายหลักที่อยากให้คนไทยได้ดื่มนมมูร่าหรือนมควาย ควายสายพันธุ์มูร่าเป็นควายสายพันธุ์นมโดยเฉพาะ ที่ให้น้ำนมคุณภาพสูง และเต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิ แคลเซียมที่มีปริมาณสูงมากเกือบเป็น2เท่าของนมวัว โปรตีนสูงแต่มีปริมาณคอเลสเตอรอลในนมต่ำ
ขณะนี้เรามาอยู่ที่นี่ 16 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ควายไม่กี่สิบตัว 40-50 ตัว ตอนนี้ควาย 400 กว่าตัวนะคะ เราก็ให้พนักงานที่อพยพมากับเราตั้งแต่รุ่นแรกๆซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด 4 ครอบครัวเนี่ยจะสร้างให้เขาเป็นผู้ประกอบการ ก็คือมีการแบ่งส่วนของจำนวนสัตว์เอาไปเลี้ยงแล้วให้เขาเป็นเถ้าแก่ เขารีดนมเขาต้องลงทุนเองอะไรบางอย่างเขาค่าใช้จ่ายอยู่ในของเขาหมดแล้วเขาก็ส่งนมมาขายเราเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เปลี่ยนบทบาทของตัวเองให้มาเป็นผู้ที่รับซื้อนมดิบแล้วก็แปรรูป ก็เลยยังต้องพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆพร้อมๆกับสร้างแม่พันธุ์แล้วเราก็หวังว่าจะมีสมาชิกจากคนข้างนอกเข้ามาเป็นสมาชิก ผลิตนมดิบป้อนให้กับเราด้วย ถ้าอีก5 ปีเนี่ยถ้าหากว่า คุณท่านทั้งหลายเนี่ยที่ทำให้นมควายมีตลาดไปได้กว้างไกลเราก็อาจจะกล้าที่จะโหมลงทุนสร้างผู้ประกอบการลงทุนเรื่องแม่พันธุ์ลงทุนเรื่องปรับปรุงพันธุ์นะคะก็จะทำให้เกิดอาชีพทางเลือกใหม่ ในประเทศไทยขึ้นมาค่ะ
murrahfarm มีการจัดการฟาร์มในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน โดยสนับสนุนเกษตรกรในชุมชนให้เลี้ยงควายนมมูร่าเพื่อให้มีอาชีพที่ยั่งยืนและเป็นการเพิ่มรายได้ในครัวเรือน โดยฟาร์มมีการส่งเสริมด้านสายพันธุ์และช่วยเหลือด้านการจัดการเพื่อให้ได้น้ำนมที่มีคุณภาพและปลอดจากสารเคมี กลยุทธ์การบริหารจัดการที่ murrahfarm มีการแบ่งธุรกิจออกเป็น3แห่ง โดยแต่ละแห่งจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหลักร่วมกัน murrah ฟาร์มหรือฟาร์มใหญ่ ตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา มีหน้าที่เป็นฟาร์มผลิต รวมถึงเป็นสหกรณ์ควายนม ที่คอยกำกับดูแลน้ำนมควายให้ได้คุณภาพรับซื้อ และทำการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมควายคุณภาพชนิดต่างๆ อาทิ นมพาสเจอไรส์ นมสเตอริไลซ์ และชีสมอสซาเรลล่า เพื่อนำออกสู่ตลาด มินิมูร่าห์ฟาร์ม หรือฟาร์มเพื่อการเรียนรู้และการท่องเที่ยว ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำหน้าที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับควายสายพันธุ์มูร่าห์และคุณประโยชน์ของนมมูร่าห์ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาทดลอง เข้ามาสัมผัสผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปนม อาทิ การทำเนย ทำไอศกรีม ทำพิซซ่า หรือการทำปศุสัตว์อินทรีย์ต่างๆ มูร่าเฮาส์เป็นจุดกระจายสินค้าตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง 112 กรุงเทพมหานคร รับผิดชอบเรื่องการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มลูกค้าบริษัทและลูกค้ารายย่อย โดยลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากนมมูร่าสามารถสั่งผ่านเว็บไซต์ murrahfarm.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านด้วยรถตู้เย็น เพื่อคงคุณภาพสินค้าที่สดใหม่จากฟาร์มทุกวันจนถึงมือผู้บริโภค